ดูน้องเจอไอ้โบ ไอ้ตัวเล็กมอมแมมทุกวันเลย โอ้ไม่ไงเจอไอ้โมมาสวัสดีทักทายหน่อยเพื่อนใหม่โบโอ้ยมาแล้วลามี่ น้องนะลูกน้อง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 ลูกอ่ะค่อยๆดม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 น้องเป็นตัวเมีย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  น้องเป็นตัวเมีย อ่ะน้องเป็นตัวเมีย นี่แม่ พี่เขาจะให้เอามาเลี้ยงที่บ้าน เสียงดังเสียงดัง ดูเจอไอ้โบ เจอไอ้โบเจอไอ้โบสวยเจอไอ้โบ เสียงดัง ดูน้องเจอไอ้โบ หนูเขาเป็นเจ้าถิ่น หนูเฮ้ยมันเปิดประตูเองได้ มันเจอไอ้โบ โบหนูยังเข้าไม่ได้แม่หนูโดนลุมแน่โบเอ้ย โบ เป็นจังไหนสมัยนี้โบโบ ตัวเล็กไปโดนอะไรมามอมแมมทุกวันเลยไอ้ตัวเล็กมอมแมมทุกวันเลย โอ้ไม่ไงเจอไอ้โมมาสวัสดีทักทายหน่อยเพื่อนใหม่โบ พี่เต้ามาจากบึงกาฬนะโบนะ เขาเจ้านี่เขาเจ้ามาจากบึงกาฬเขาเจ้าเขาเจ้าเปิดประตูให้ออกมาทุกตัวเลยยาย เออ ไอ้ตัวเล็กชื่ออะไรนะพี่ อะไรนะ ลามี่ เออเหยียบตีนไอ้สวยเหยียบตีนลามี่อุ้ยตัวเล็กวันนั้นเจอมอมแมมวันนี้เจอก็มอมแมมเลยหัวเปียกขนาดนี้ จากไง วันนี้สากมีพี่เจ้าพี่สวยมาด้วยดูลามี่ลามี่ไอ้ตัวเล็กดูตัวเล็ก หัวเปียกทุกวันเลย เจอวันแรกก็สกปรกวันนี้หนูก็สกปรกเหมือนเดิมเลยนะลามี่นะ เข้ามาได้ไหมเนี่ยเข้ามาไม่ได้ดูตื่นเต้นเข้ามานี่หนูเละแน่เลย เต้าสวยพลังเยอะมากโดนกระจุยแน่เลยลูก เดี๋ยววันหลังค่อยเข้ามานะเดี๋ยวหนูรู้ไหมเดี๋ยววันหลังค่อยเข้ามาวันนี้เข้ามาหนูเละแน่ทำความคุ้นเคยไปก่อนตอนตัวเล็กนี่ดีดูดิ เข้ามาหนูเสร็จแน่เอาสิ เอาสิ เอาสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ้มลามี่เข้ามา มานี่ลามี่มานี่มานี่ไม่ใช่บ้านเรานะลูก นี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่ลามี่พี่พี่อุ้มให้หน่อยอุ้มให้หน่อย นี่มานี่นี่มานี่ ของมีของไหมของไหมโอ้ไอ้เต้าเพื่อนไอ้โบนมันจะข่มขืนไอ้สาก โอ้ยมาแล้วลามี่ น้องนะลูกน้อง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 เป็นตัวผู้ตัวเมียน้องเป็นตัวเมียโอ้เสื้อกูเสื้อกูเสื้อเขาได้เออเออเออ น้องเป็นตัวเมีย น้องเป็นตัวเมียลูกอ่ะค่อยๆดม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 น้องเป็นตัวเมีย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  น้องเป็นตัวเมีย อ่ะน้องเป็นตัวเมีย พี่สวยอ่ะพี่สวยพี่สวย เจ้าเจ้าเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่ดันประตูให้หน่อยไอ้เจ้ามันจะออกพี่สวยพี่เจ้าพี่เจ้าพี่เจ้าดูนี่ พี่เจ้าดูนี่ลามี่เป็นตัวเมีย มือไหนที่เขาเจอไม่สภาพพ่อแม่มันบอกเปรียบเลอคนวันนี้ก็เลอคนอีกแล้วอุ้ยลามี่ลามี่น้องลามี่ลูกค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆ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 โดนลุมแล้วโดนลุมแล้วลามี่ลูกโอ้ยอาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆค่อยๆเบาๆเอามานี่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 โอ้พี่เต้าพี่เต้ามารู้จักลามี่หน่อยเร็วอันนี้พี่ศักนะอันนั้นพี่สวยนะลามี่นะพี่สวยท้องนะลูกนะอืมนี่แม่พี่เขาจะให้เอามาเลี้ยงที่บ้านเอามาเป็นอาหารไอ้เต้าดูน้องน่ารักไหมทุกคนเจอตอนนั้นมอมแมมตอนนี้ก็มอมแมมอันนี้อ่ะคืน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 แล้วนะคืนแล้วนะคืนแล้วเอาไปแล้วนะน้องไปแล้วนะน้องไปแล้วนะอ่ะคืนนะครับเฮ้ยไอ้โบเปิดประตูบ่อยยังไอ้โบเนี่ยอ่ะลองเอาโบเข้ามาพี่พี่ขอขอสายขอสายหน่อยขอสายลองโบเข้ามา
คนละสายพันธุ์
เอาไงดีไม่กล้าเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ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 พี่
ย่านเขาเจ้าเก่ง
เอาโบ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 ไม่ใช่บ้านเรา
ย่านเขาเจ้า
โอ้ <laughs> ดูน้องวะดูน้อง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 โอ้ยไอ้เต้าน่ารักไอ้เต้าน่ารักค่อยๆทำความรู้จักไปทีละนิดนะเพื่อนใหม่นะลูกนะเดี๋ยวค่อยเข้าโอ้มันโอ้โอ้โอเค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 ดูสวยอีสวยมันอ้วนจนมันจงนางน่ะสวยอ้วนมากเลยทุกคนนั่นแหละอันนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ทุกคนเพื่อนใหม่ของเต้าสวยและก็สากชื่อชื่อลูลาอะไรนะอะไรนะโอ้ลามี่ลามี่ลูล่ามาจากไหนลูล่ามาจากไหนวะ
ลูล่าฮามันหยัง นักร้อง
เออแล้วก็เป็นไอโบนะฮะแต่ว่าไอโบเราจะไม่ผูกมิตรสักเท่าไหร่เพราะว่าไอโบมันเคยจะพยายามปั้มข้าวสากพอจะปั้มข้าวสากคนเป็นพ่อก็ทำใจไม่ได้ทุกคน <laughs> โอเคอ่ะไปละบ๊ายบาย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 ไอโบไอไอไออะไรลูลาอะไรวะอะไรลามี่เออลามี่ลามี่มาบ๊ายบายก่อนลามี่บ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย